สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ พี ที Healthy Tips ค่ะ วันนี้นะคะเรามีมหัศจรรย์บนยอดดอย โอเมก้า สาม มานำเสนอค่ะ นี่เลยนะคะ งาขี้ม่อนค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งว่างาม้อนนะคะ นี่ค่ะ หรือภาษาแต่ละแห่งแต่ละจังหวัดอาจจะเรียกต่างกันออกไปอีกหลายๆชื่อก็ได้นะคะ มีชื่อค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าเพอริลล่าค่ะ งาขี้ม่อนนี่นะคะ เป็นพืชตระกูลเดียวกับกระเพราโหระพาและแมงลักค่ะ เป็นไม้พุ่ม ส่วนใหญ่ปลูกบนยอดดอยบนภูเขาในภาคเหนือนะคะ อาศัยน้ำฝน แล้วก็นำเมล็ดมา มาใช้บริโภคนะคะ ในเมล็ดนี้นะคะ มหัศจรรย์มากเลย คือมีไขมันโอเมก้า สาม มากเลยนะคะ มีไขมันโอเมก้า สาม แล้วก็มีไขมันโอเมก้า หก ที่มีปริมาณเหมาะสมกับที่ร่างกายต้องการค่ะ ตัวไขมันสองตัวนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์และจำเป็นในร่างกายเราเลยนะคะ เป็นธัญพืชค่ะ ธัญพืชขนาดเล็กนี่นะคะ ไขมันโอเมก้า สาม เขามีมากกว่าปลาแซลมอนนะ แต่ราคาถูกกว่าหลายเท่าเลยนะคะ ราคาร้อยกรัมประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะคะ มันก็เลยเป็นอาหารที่ดีที่สำหรับคนที่ต้องการรักที่ต้องการบำรุงสุขภาพ คนที่รักสุขภาพนะคะ แต่ว่าต้องการประหยัดนะ มีงบน้อยก็ซื้อตัวงาขี้ม่อนมาทานนะ มันประหยัดแล้วก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับคนที่ทานมังสวิรัติด้วยค่ะ เพราะว่าต้องการหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์นะคะ ก็ทานพืชตัวนี้ไปแทนค่ะ นี่ประโยชน์มากมายเลยนะคะ ทีนี้เรามาฟังประโยชน์กัน ประโยชน์ข้อแรกนะคะ ก็เป็นเรื่องของการป้องกันและบรรเทาอาการโรคภูมิแพ้อากาศค่ะ ลดอาการอักเสบของโพรงจมูกที่เกิดจากภูมิแพ้นะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของคนที่เป็นโรคหอบหืดค่ะ ทานตัวนี้เข้าไปนะคะ ทานงาขี้ม่อนหรืองาม้อนเข้าไปก็จะดีขึ้นค่ะ ข้อต่อมาก็คือในงาขี้ม่อนนี้นะคะ มีไขมันโอเมก้า สาม และโอเมก้า หก นะคะ ก็จะเป็นช่วยตัวที่ช่วยในเรื่องของเซลล์อะค่ะ ลดอาการอักเสบของเซลล์และกล้ามเนื้อในร่างกายเรานะคะ ถ้าร่างกายเรามีอาการอักเสบ ก็อาจจะสร้างเซลล์ใหม่หรือเซลล์แบ่งตัวผิดปกตินะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดมะเร็งนะคะ แต่ถ้าเราทานอันนี้มันจะต้านการอักเสบ ลดอาการอักเสบ ก็เป็นการป้องกันการเกิดมะเร็งไปได้ด้วยค่ะ อันนี้คือประโยชน์ของไขมันโอเมก้า สาม และโอเมก้า หก ค่ะ ข้อต่อมานะคะ ช่วยให้ผ่อนคลายลดความวิตกกังวลค่ะ เขาเอาไปทำน้ำ <coughs> น้ำมันหอมระเหยนะคะ ช่วยให้ผ่อนคลายค่ะนะคะ มีสารโอเมก้าสามแล้วโอเมก้าหกแล้วก็ยังมีสารเซซามอนด้วยนะคะ ซึ่งเป็นประโยชน์ประโยชน์ในการป้องกันมะเร็งค่ะ ในสารเซซามอนเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นเป็นเรื่องมหัศจรรย์เลยนะคะ กับธัญพืชเม็ดเล็กๆแบบนี้ค่ะ แต่มันมีทั้งโอเมก้า มีทั้งเซซามอนนะคะ ช่วยในเรื่องของบรรเทาอาการแผลร้อนในค่ะ บรรเทาอาการอาหารเป็นพิษได้ด้วยนะคะ ทีนี้มันมีประโยชน์มากมายแบบนี้แล้วเรามาดูวิธีการรับประทานว่าเราจะรับประทานเขาได้แบบไหนบ้างนะคะ ทางภาคเหนือเขาปลูกใช่ไหมคะเขาก็เอามาทานแบบตำกับข้าวแดกเออตำกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแล้วก็เกลือบางคนก็ใส่น้ำอ้อยนะคะตำจนละเอียดเป็นแผ่นเขาก็เรียกว่าข้าวหนุกงา หรือบางพื้นที่นะคะเขาเรียกว่าข้าวแดกงานะคะ ก็อร่อยนะคะ มันเหนียวเหนียว ทานอร่อยนะ หรือถ้าอย่างเราเนี่ยอย่างตัวดิฉันเนี่ยนะคะก็เอาไปทานกับโยเกิร์ตนะใส่ในกราโนล่าทานกับโยเกิร์ตหรือทำเป็นน้ำสลัดก็ได้นะคะ หรือหรือที่เขาทำขายก็ทำเป็นขนม เป็นขนมงาม้อนหรืองาขี้ม่อนแผ่น แล้วก็เอาเป็นทำคุกกี้ หรือโรยหน้าขนมก็อร่อยนะคะ ก็ดีนะคะ หรือบางคนก็จะทานกับ เครื่องดื่มร้อนเย็นนะคะ เครื่องดื่มร้อนก็ได้ใส่ในชาสมุนไพร แล้วก็ใส่งาเข้าไปก็ได้ประโยชน์จากงาด้วยจากสมุนไพรด้วย หรือเครื่องดื่มเย็นก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ดีทั้งนั้นเลย เราก็ซื้อติดบ้านไว้สำหรับที่บ้านนะก็จะมีกราโนล่ากราโนล่าเอาไว้ทานกับโยเกิร์ต ชอบทานโยเกิร์ตนะคะ ก็จะใส่งาขี้ม่อนลงไปด้วยค่ะ ก็จะได้ประโยชน์นะคะ เราก็ได้ทานไขมันโอเมก้าสามแบบถูกๆ แล้วก็แห้งแห้งๆเราเก็บไว้ได้นานเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นข้อดีเป็นประโยชน์ของงาขี้ม่อนนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม เคล็ดลับสุขภาพโดย พี ที Healthy Tip ค่ะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง พี ที Healthy Tip ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ